พวกนายครับ
ตัวเอง
คือลิง
มันเห็นนะ เป็นทัวร์ถีบเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รางวัลที่สองอ่าได้มาแล้วนะครับผมกับปิดไปก่อนผมไม่ได้อ่านเด้
มันเป็นยังไงก็ตาบอดเลย
เออ
เออมันคนตาบอดหาเต้เนี่ยหมูไทยคลิปจะของเราไม่ได้คลิปจักกัน
ซื้อไว้เนี่ยสิถอดเสื้อออก
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมึงถอดเสียงไหนพวกมันนั่นโอลิแฟน
ต้องซื้อไปเลยอันนี้นะมันเอาออกมาข้างนอกก็ได้
เออ คนที่สองนะครับ โอ้ชื่อสั้นๆจอย
ฮะ
จอย
นิ่งดิ
จอย
นิ่งดิ
เออจอยเจ้าก็จอยขึ้นมาจอย
เอ้า เอ้า คอยก็สิได้ใส่เสื้อตัวนี้
ใจเกินจริง บอแมนคุณ ยัง
โอ้ย
ปิดเลยปิดแล้วอ่านบ่ถนัด
โอ้ยมาซื้อยากแก
ชุหน้าวันบ่
ไม่ไม่ใช่ชอช้างขอไข่
ขุน
ขุนวันขุนน
ขุนวันบ่
ขุนวัน
วัน
อ่ะอ่ะ
อพาร์ตเมนต์
เอาเสื้อแล้วกันชื่อที่ยุ่งกันจัง
เอาบ่ คือที่โยบ่
เอานี่แม่มันมีตาหันเด้
โอ้โอ้มันเป็นมันเป็นเสื้อนี่
มันไม่ได้ซื้อเลนไหม
อ่า
จอยคุณจอยนะคะ
ตามนั่นแหละ
คุณจ่อยที่สั่งเข้ามานะครับคุณจ่อยคันเจ้าเห็นนี่มันเป็นจอยนี่คนละจอย
เอาเอา
อันนี้หมายถึงว่าซื้อจอยเข้ามาโอ้ยให้ดีบ่น้อนี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีแม่อ่อนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทั้งหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่าน
เอาบอกที่ยูน้ำบอกที่ยูน้ำก็ได้ที่มัน
ที่อยู่หนึ่งสามเจ็ดทับสิบเก้านะครับ
อืม ขุนวัดขุนวัดอพาร์ตเมนต์อ่า
อพาร์ตเมนต์นะรัชดาสามแยกสิบแปดเขตดินแดงแขวงดินแดงกรุงเทพมหานครหนึ่ง
อืม โอเคพอ
เสี่ยว
พอ
เอาแต่เบอร์โทรเพิ่นก็ได้
เบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดสองห้าหกหกห้าแปดเจ็ด
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดสองห้าหกหกห้าแปดเจ็ดผู้ใดแม่นะ
แคปไปให้คุณจ่อยด้วยนะคะ
คุณจ่อยนะครับเอ่อทักเอ่อ ทักมาที่เพจเลยนะครับ
เออรบกวนทักมาด้วยนะคะ
เมื่อทางกับเบอร์โทรเมื่อกี้ครับผู้ใดไม่เงินกับโทรยืมเรา
เขาโทรไป เดี๋ยวเขาเดี๋ยวแอดมินเพิ่นติดต่อไปนะคะ
ตำ คนที่สามนะครับคนที่สาม
เอาละเด้อคนละเด้อ
ไอ้เอาผู้ดังไปไกลกล้องไร
เป็นยัง
เพิ่นสิเห็นถ้ำเพิ่นสิว่าอยู่ในถ้ำตี เอาละเด้อพี่น้อง
โอ้ยอันนี้คนโดนปนี้กันเลยเนาะ
เอามันเห็นมันแตก
จับไปทางเอา
เอาแล้ว
ผมผมไก่จับกัน
เอาแล้ว
ผมจับกันได้เนี่ย
คุณ สุรีพันธ์ ลักษวลี นะคะคุณสุรีพันธ์
รัก รักสวัสดี
ใช่ รักษาวลี
แคปแคปเลยนะครับ
นะคะ
พี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องมาย้อนเบื้องไหลโซนน้ำกระไดด้วยค่ะ
สวัสดีคุณแม่สมนิตนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องอย่าลืมเด้อขันผู้ใดพ่อในเบิงมือนี่หรือว่าพ่อในมีเวลากะ ขอลองมาเบิงหย่อนหลังเนี่ยเพราะว่าคันมันเป็นซื้อเจ้าของกะสิได้รับเสื้อใจเกินร้อยปีใจเกินร้อย
มันต้องเฝ้าเว้าพอหยังว่าติห้องกับสิลั่นเพลงอะนะ
แมน ผมผมจะต้องไปทำกิจกรรมหน้าเวทีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราจะได้ไปซ้อมต่อ
คนที่สี่คนที่สี่ นางสาวสายสมรรอดอยู่
อืม
นางสาวสายสมรรอดอยู่
โอเค
ไหม รอดรอดอยู่
บอรอดสิ
รอดสาม